เราต้องมาแบ่งค่ะว่าการที่เราต้องคอยติดตามเนี่ยมันจะมีหนึ่งตั้งแต่การตามดูว่ามีมะเร็งเต้านมกลับเป็นซ้ำไหมมีมะเร็งอย่างอื่นไหมรักษาไปเนี่ยมันมีผลแทรกซ้อนจากการรักษาเนี่ยซึ่งเป็นผลระยะยาวกับคนไข้หรือเปล่ากับอีกอันหนึ่งสุดสุดท้ายก็คือว่าสุขภาพคนไข้เนี่ยโดยรวมเป็นยังไง ทีนี้การกลับเป็นซ้ำของมะเร็งเต้านมเนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งค่ะว่าหนึ่งมันอาจจะเป็นได้ตั้งแต่เป็นที่เต้านมนะคะหรือมาที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ต่อมน้ำเหลืองที่ไหปลาร้าที่คอหรือไปที่อวัยวะอื่นเพราะฉะนั้นหลักๆง่ายๆเลยเนี่ยเขาก็แนะนำว่าในช่วงสามปีแรกเนี่ยก็ควรที่จะมีการตรวจร่างกายโดยแพทย์อย่างน้อยทุก สามถึงหก เดือนนะคะแพทย์ก็จะตรวจว่าที่เต้านมเนี่ยคลำได้ก้อนไหมที่รักแร้มีต่อมน้ำเหลืองโตหรือเปล่านะคะคลำไหปลาร้าทั้งสองข้างคลำที่ต้นคอว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตไหมอาจจะดูตัวตับฟังปอดสุขภาพโดยรวมว่าดีไหมถ้าดี ก็จะมีการทำไอ้ตัวแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ต่อปกติการทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เราไม่ใช่ว่ารักษาจบทันทีแล้วเราทำเลยเราก็จะรอประมาณสักหกเดือนนะคะหลังจากที่เรารักษาแล้วเนี่ยก็ทำเอ่อแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยจะทำประมาณสักปีละหนึ่งครั้ง การเจาะเลือดนะคะหลายคนบอกว่าเอ้ยงั้นขอเจาะเลือดจริงๆการเจาะเลือดเนี่ยมันจะมีหลายชนิดนะคะการเจาะเลือดแรกเนี่ยอาจจะเป็นแค่แลบเบื้องต้นเช่นดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดดูเรื่องการหน้าที่การทำงานของตับจริงๆสำหรับเรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำว่านะคะว่าจะต้องเจาะไอ้พวกนี้อย่างถี่ยิบเท่าไหร่นักก็ถ้าเรามีตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเนี่ยก็อยู่ในในนั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วไม่เอ็กซเรย์หรอว่าตับเป็นยังไงปอดเป็นยังไงขอทำสแกนกระดูกทำเพทสแกนจริงๆยังไม่มีหลักฐานนะคะว่าได้ประโยชน์เพราะในในมาตรฐาน ที่แนะนำทั่วไปก็คือ การตรวจพิเศษพวกนี้เนี่ยถ้าคนไข้ไม่ได้มีอาการอะไรที่สงสัยก็ไม่มีความจำเป็นต้องตรวจ มีคนมาถามอีกในยุคสมัยนี้ก็บอกว่าตรวจสารบ่งชี้มะเร็งได้ไหมตัวนั้นก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นการตรวจการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งเต้านมเนี่ยหลักๆก็คือ สามปีแรกแพทย์ตรวจร่างกายนะคะทุก สามถึงหก เดือนถัดจากสามปีไปเราก็ตรวจทุกหกถึงสิบสองเดือนนะคะทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ปีละหนึ่งครั้งพอแล้วนะคะคือมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกโดยเฉพาะในคนไข้ที่ได้ยาทามอกซิเฟนตรงนี้ต้องอย่าลืมตรวจภายในด้วยนะคะเราเลาะต่อมน้ำเหลืองไปคนไข้มีแขนบวมหรือเปล่าแพทย์ก็จะต้องตรวจพวกนี้ด้วยเพราะว่าถ้าแขนบวมเนี่ยเราจะได้เจอตั้งแต่เนิ่นๆจะได้รีบแก้ไข การให้ยาเคมีบำบัด มันก็จะมีผลต่อเรื่องหัวใจหรือการให้ยาพุ่งเป้านะคะสำหรับยาต้านเฮอร์ทูมันก็จะมีผลต่อหัวใจด้วย คุณหมอเขาก็จะต้องคอยมาตรวจว่าการสมรรถภาพการทำงานของหัวใจเราเนี่ยปกติไหมอาจจะต้องตรวจไขมันด้วยเพราะว่าไขมันเนี่ยถ้าปล่อยให้ไขมันสูงมันก็จะมีความเสี่ยงนะคะในเรื่องเอ่อหัวใจได้นะคะอาจจะมีดูว่าความจำของคนไข้เป็นยังไง เพราะว่าในยาเคมีบำบัดบางคนอาจจะรู้สึกว่าความจำเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า จำไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลจากยาได้ เราก็ต้องคอยตรวจคอยคอยเช็ค การให้ยาต้านฮอร์โมนบางตัวเนี่ยมันจะไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็จะมีผลที่จะทำให้กระดูกบาง อย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยตรวจดูว่า กระดูกคนไข้เนี่ยบางหรือเปล่า ก็อาจจะทำเขาเรียกว่าสแกนมวลกระดูกนะคะ อย่างน้อยสักปีละครั้ง สุดท้ายตรวจหาเรื่องเรื่องโรคแล้วเนี่ยต้องไม่ลืมนะคะ ว่าการที่มาติดตามเนี่ยแพทย์ก็จะดูว่าสุขภาพโดยรวมของคนไข้เป็นยังไง น้ำหนักขึ้นหรือเปล่า ในกลุ่มนี้เราก็จะต้องคอยดูคนไข้ว่าอย่าให้น้ำหนักขึ้น เพราะถ้าคนไข้อ้วนขึ้นหลังการรักษาเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมที่จะกลับขึ้นมาเป็นใหม่ได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่า activity คนไข้เป็นยังไง เราต้องพยายามส่งเสริมให้คนไข้เนี่ยออกกำลังกายเพื่อลดความเสี่ยง ดูเรื่องอาหารนะคะที่ทาน คือไม่ใช่กลับไปใช้ชีวิตเสี่ยงๆแบบเดิม เคยเครียดยังไงก็เครียดอย่างนั้น เคยอ้วน เคยทานอาหารที่ไขมันสูง อย่างน้อยเนี่ยจะต้องเข้าไปคอยดูว่าคนไข้เนี่ยไม่มีความเสี่ยงพวกนี้ มันจะเห็นว่าการตรวจติดตามคนไข้ที่หลังรักษามะเร็งเต้านมเนี่ย จริงๆไม่ใช่ไปโฟกัสอยู่เฉพาะการหามะเร็งเท่านั้น เราจะต้องดูสุขภาพโดยรวมของคนไข้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักๆว่าหลังจากที่รักษามะเร็งเต้านมแล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้าง จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากคนไข้ทั่วไปนะคะ ก็เหมือนแค่ตรวจสุขภาพปกติเท่านั้นเอง เจาะเจาะเลือดก็ตามการตรวจสุขภาพโปรแกรม check up ทั่วไปนะคะ แมมโมแกรมอัลตราซาวด์ปีละครั้งแค่นี้พอแล้วค่ะ